สูตรมุม สอง เท่า สาม เท่า ครึ่งเท่าของตรีโกณนะคะ ตรีโกณหลักๆจะมีอยู่ สาม ฟังก์ชัน คือฟังก์ชัน sin ฟังก์ชัน cos และฟังก์ชัน tan แน่นอนมันมี cosec sec cot ด้วย แต่ว่าตัวนั้นมันแค่ส่วนกลับ ดังนั้นเราไม่จำเป็นต้องจำมา ซึ่งทีนี้อันนี้ครูจะให้สูตรอยู่ สอง สูตร คือสูตร sin กับสูตร cos sin ของมุม สอง เท่าก่อน sin ของ สอง เท่า สอง เอ จะมีค่าเท่ากับ สอง sin a cos a นี่คือ sin ของมุม สอง เท่า ถัดไป cos ของมุม สอง เท่า cos ของมุม สอง เท่าจำง่ายๆก็ สอง cos ยกกำลัง สอง a ลบด้วย หนึ่ง ที่จริงแต่ละสูตรมันก็มีที่มานะ ถ้านักเรียนอยากทราบ อันนี้ก็ลองไปศึกษาสืบค้นต่อเอง ถัดไป sin สาม เอ sin ของมุม สาม เท่าตัวนี้จะเป็นสูตร สาม sin a พยายามจำตัวเลขที่มันสอดคล้องกันเนาะ ลบสี่ sin ยกกำลัง สาม เอ สำหรับสูตร cos สาม เอ ก็จะคล้ายๆกัน cos สาม เอ ตัวนี้จะเหมือนสลับกันกับ sin คือเอาเลขสี่มาก่อน แล้วก็ใส่เป็นฟังก์ชัน cos cos ยกกำลัง สาม เอ ลบด้วย สาม cos a ซึ่งเราจะพยายามประยุกต์ใช้สูตรทั้งสูตรนี้ในโจทย์แต่ละข้อ ซึ่งแรกๆมันก็ต้องเป็นข้อง่ายๆก่อน อ่าเกือบลืมอีกฟังก์ชันหนึ่งคือฟังก์ชันมุมครึ่งเท่านะคะ sin สอง sin a สิ sin a สมมุติอันนี้เป็น a ส่วนสองก็ได้ sin a ส่วนด้วยสองก็จะได้เป็นบวกลบรากที่สองของหนึ่งลบ cos a ส่วนด้วยสอง สำหรับสูตรของฟังก์ชัน cos ก็จะคล้ายๆกันคือ cos a ส่วนด้วยสองมีค่าเท่ากับบวกลบรากที่สองของหนึ่งบวกด้วย cos a ทั้งหมดส่วนด้วยสอง ต่างกันตรงเครื่องหมายแค่นั้น สำหรับโจทย์ข้อแรกตัวนี้ให้แทน a เท่ากับเศษสามส่วนด้วยสี่ถามว่า sin สอง เอ จะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ ซึ่งเราเรียนมาแล้วว่า sin สอง เอ มันได้จากสูตร สอง sin a cos a ดังนั้นถ้านักเรียนสามารถหา sin a กับ cos a ได้นักเรียนสามารถตอบได้ว่า sin สอง เอ มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ เราก็เลยใช้แทน a ที่โจทย์ให้มาตัวนี้เศษสามส่วนด้วยสี่ เอามาใช้หาค่า sin และ cos ของแต่ละค่า ซึ่ง sin กับ cos มันเกิดจากด้านต่างๆของรูปสามเหลี่ยมมุมฉาก ดังนั้นครูก็จะวาดรูปสามเหลี่ยมมุมฉากออกมากำหนดให้มุมนี้เป็นมุม A แทน A ท่องได้ยังไง แทนคือข้ามส่วนด้วยชิด แสดงว่าด้านตรงข้ามมุม A จะยาวสาม ส่วนด้านประชิดมุม A จะยาวสี่หน่วย และด้านตรงข้ามมุมฉากตัวนี้ได้จากสูตรพีทาโกรัสเนาะ ก็เอามาบวกกัน สี่กำลังสองได้สิบหก เก้ากำลังสอง เอ้ย สามกำลังสองได้เก้า บวกกันได้ยี่สิบห้า ถอดรูทออกมาจะได้ด้านนี้ยาวห้าหน่วย ดังนั้นเราก็เลยได้ว่า sin A ซึ่งท่องว่าข้ามส่วนด้วยฉากก็คือสามส่วนด้วยห้า cos A ชิดส่วนด้วยฉากชิดของเรายาวสี่หน่วยฉากยาวห้าหน่วย ก็จะได้แล้ว sin กับ cos ทีนี้ก็เอาไปแทนค่าในสิ่งที่โจทย์ถามหาได้เป็นเท่ากับสองคูณ sin A คือเศษสามส่วนด้วยห้าและคูณ cos A คือเศษสี่ส่วนด้วยห้าคำตอบข้อนี้จึงเป็นยี่สิบสี่ส่วนด้วยยี่สิบห้าถัดไปข้อที่สองถามหาแทน ยี่สิบสองจุดห้า องศาให้นักเรียนสังเกตก่อนว่า ยี่สิบสองจุดห้า องศาตัวนี้มันเป็นครึ่งหนึ่งของมุม สี่สิบห้า องศาแสดงว่ามันก็คือแทนของมุม สี่สิบห้า องศาส่วนด้วยสองเราก็เลยจะใช้สูตรโดยที่เมื่อกี้ครูให้ท่องแค่สูตรไซน์กับสูตรคอสดังนั้นจะแยกแทนซึ่งแทนได้จากไซน์ส่วนด้วยคอสของมุม สี่สิบห้า องศาส่วนด้วยสองทีนี้ก็ติดตัวนี้ไว้ก่อนก็ได้แล้วเราก็ไปหาทีละส่วนมาเติมค่าลงไปซึ่งสูตรของไซน์กับคอสก็จะได้ตามสูตรที่หนึ่งและสูตรที่สองเมื่อเอามาส่วนกันด้านล่างจะหายไปเราก็เลยได้เป็นสูตรแทนก็ส่วนบนกับส่วนล่างแล้วก็แทนค่าลงไปหนึ่งลบด้วยคอสสี่สิบห้าองศาตัวนี้มีค่าเท่ากับหนึ่งส่วนด้วยรูทสองส่วนด้วยข้างล่างหนึ่งบวกด้วยหนึ่งส่วนด้วยรูทสองจะได้เป็นรูทสองลบด้วยหนึ่งที่จริงมันก็จะมีส่วนด้วยรูทสองเนาะแต่ว่ามันจะตัดทอนกันส่วนด้วยด้านล่างจะเป็นรูทสองบวกด้วยหนึ่งทีนี้มันเป็นติดรูทอยู่ข้างล่างเราก็กำจัดติดรูททิ้งโดยการคูณด้วยสังยุคก็จะได้เป็นรากที่สองของรูทสองลบด้วยหนึ่งคูณด้วยสังยุคของตัวข้างล่างคือรูทสองลบด้วยหนึ่งจากเครื่องหมายบวกจะเป็นลบเนาะตัวสังยุคของมันดังนั้นด้านล่างก็จะได้เป็นรูทสองบวกด้วยหนึ่งคูณกับรูทสองลบด้วยหนึ่งทีนี้พอคูณสังยุคไปด้านล่างตัวรูทจะไม่มีแล้วก็จะได้เป็นสำหรับด้านล่างจะได้สองลบด้วยหนึ่งกำลังสองก็ได้แต่ว่ายังไงก็ได้เท่าเดิมก็จะเขียนเท่านี้ถัดไปด้านบนก็จะได้เป็นรูทสองลบด้วยหนึ่งมีอยู่สองก้อนก็กำลังสองเราก็เลยถอดรูทออกมาข้างบนได้เป็นรูทสองลบด้วยหนึ่งเพราะมาทั้งหมดมันยกกำลังสองแต่ว่าข้างล่างตัวนี้สองลบด้วยหนึ่งมีค่าเท่ากับหนึ่งถอดรูทออกมาก็ได้หนึ่งและอยู่ข้างล่างดังนั้นไม่จำเป็นต้องเขียนลงมาคำตอบสำหรับข้อนี้ก็เลยได้เป็นรูทสองลบด้วยหนึ่งข้อนี้คำตอบจะไม่ติดลบนะคะเพราะว่าแทนของมุม สี่สิบห้า องศาหารด้วยสองก็คือมุม ยี่สิบสองจุดห้า องศาตัวนี้มันอยู่ในควอดแรนต์ที่หนึ่งซึ่งจะเป็นค่าบวกอย่างเดียว